นะครับเป็นบรรยากาศของการล่องแพเขาสุกแล้วก็มีเรือแพไม้ไผ่แบบนี้ แล้วก็มีจุดหนึ่งเขาจะแวะให้เราดื่มกาแฟจากกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ให้แก้ว อันนี้เราไปเป็นที่ระลึกกลับบ้านได้เลย วิธีการเก็บแก้วที่ดีนี้ควรจะนำเข้าตู้เย็นนะ มันจะคงความเป็นสีเขียวไว้ได้เหมือนเดิมเลย แต่ว่าถ้าเราเก็บไว้ข้างนอกเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปนะ นี่บรรยากาศของการล่องแพ ไม้ไผ่ไปเรื่อยๆ หนึ่งแพก็จะนั่งได้2คนด้วยกัน คน ที่จะค้ำเรือแพเราก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะที่เขาคอยบริการให้เราได้นั่งอย่างสบายๆ ไม่ต้องพายเองชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นสองฟากฝั่ง แม้ว่าน้ำจะมีปริมาณที่อาจจะเยอะกว่านี้เนี่ยเขาก็จะยังมีกิจกรรมการล่องแพได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีชูชีพให้เราด้วย เราก็จะเห็นนี่ตรงนี้เป็นเขาลูกหมี จะเห็นเหมือนลักษณะคล้ายกับหมีนะครับนี่เราก็สามารถเหยียดขาได้ แล้วก็ ใช้มือวักน้ำใสๆไปได้ บางช่วงมันก็จะสามารถมองเห็นงูปล้องทอง ซึ่งเป็นงูที่ไม่มีพิษหรือว่าพิษอ่อนตามต้นไม้ได้ด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจอลิงมากกว่า เพราะว่ามันจะอากาศมัวๆหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้เห็นงูปล้องทองสักเท่าไหร่ เพราะว่าปกติมันจะมาอาบแดดในช่วงที่มีแดดเยอะๆ แต่วันที่ไปเนี่ยแดดมันจะน้อยหน่อยก็เลยไม่ค่อยเห็นงูปล้องทองนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เอามาให้ได้ดูกันเห็นสภาพน้ำใสๆของ อุทยานแห่งชาติอันอยู่ในโซนของเขาสกนะครับ อยู่ในโซนของเขาสกที่มันมีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดพังงาแล้วแหละ เข้าไปอีกนิดเดียวก็จะพังงาแล้ว นี่ก็เป็น อีกลำหนึ่งที่เขาก็ไปถ่ายทำรายการกัน แล้วก็ถ่ายให้ได้เห็นกันอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งไม่ใช่อีกลำหนึ่งเป็นการ พาย ล่องแพห่วงยาง พายเรือยางบางคนก็นี่ ทำเสมือน surfboard นะ แต่ว่าเอามาพายใน คลองสกนะนี่ก็จะเห็นอีกหนึ่งมุมหนึ่งบรรยากาศที่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมีน่าจะเป็นประมาณเรือ ขนส่งสินค้ามาได้ ด้วยซ้ำไปนะนี่เราก็ตามลำนี้กันไปต่อ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งอันนี้มี